สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บริษัท JW TECH นะคะ กับดิฉันนางสาวอรวีเหลืองบรรเจิดหรือเฟิร์นนั่นเองค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักกับบริษัท JW TECH นะคะ และสาขาที่ตั้งอยู่ในจังหวัดต่างๆของเรานะคะ จะมีสาขาไหนบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะบริษัท JW TECH ของเรานะคะ ก่อตั้งมา 15 ปีนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยได้ขยายสาขาเพิ่มขึ้นถึง 6 สาขาเลยนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้บริการได้ตามละแวกใกล้เคียงได้ดังนี้ค่ะ สาขาแรกนะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์นะคะ เบอร์ติดต่อ 027337702 ค่ะ สาขาที่ 2 นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เบอร์ติดต่อ 027337702 ต่อ 702 ค่ะ สาขาที่ 3 นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ เบอร์ติดต่อ 027337702 ต่อ 701 ค่ะ สาขาที่ 4 นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ เบอร์ติดต่อ 027337702 นะคะ ต่อ 601 ค่ะ และสาขาที่ 5 นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เบอร์ติดต่อ 027337702 นะคะ ต่อ 602 ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีอีก 2 สาขาที่กำลังจะก่อตั้งเร็วๆนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร และก็จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ และนี่คือสาขาทั้งหมดของ JW TECH ของเรานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ามีหลายสาขาให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรและเลือกใช้บริการนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเลือกใช้บริการสาขาใกล้เคียงคุณได้เลยค่ะ บริษัท JW TECH ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนไว้วางใจนะคะ และเชื่อมั่นในสินค้าและการบริการของเรามาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ